วิธีการทำขนมเปียกปูนนะครับ สูตรของแม่แบบนี้นะครับ
เราจะไม่ต้องใช้สีผสมอาหารเลยค่ะ ถ้าเราใช้
เหมือนน้ำชาเขียวเลยแม่
<laughs> ห้ามหยุดมือเลยนะคะ ถ้ากวนแป้งอะค่ะ แล้วก็ใช้ไฟใจเย็นๆนะคะ กวนขนมเปียกปูน หอมมากค่ะ หอมตอนนี้หอมใบเตยกับหอมน้ำปูนใสนะคะ
วันนี้ใช้บีบอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
อืม
อย่างนี้น่ากินจริง แล้วโรยด้วยมะพร้าวอย่างนี้ด้วยนะครับโอ้สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกวันศุกร์ห้าโมงเย็นครับผมสำหรับเมนูของหวานขนมอะไรก็ตาม
ค่ะ ใช่ใช่วันนี้
อืม
วันนี้ก็มีขนมอีกแล้วนะคะ
อืม
วันศุกร์
แป๊บๆนะครับ
ค่ะ
แป๊บๆวันศุกร์แล้ว
ไวมาก
อืม
แต่ละวันแต่ละวันนะคะ
แล้วก็นี่ครับ น้ำ น้ำอะไรแม่
อ๋อ อันนี้น้ำปูนใส
โอ้โห สีเขียว
น้ำปูนใสปั่นกับใบเตยค่ะ อันนี้
อืม
อันนี้ใช้น้ำปูนใสปั่นเลย อืม
แล้วทำอะไรอะครับ
อ๋อ วันนี้คุณยายจะทำขนมเปียกปูนใบเตยค่ะ
อ๋อ ขนมเปียกปูน
ค่ะ
โอ้ ไม่ได้กินนานนานแล้วตั้งแต่ซื้อกินสมัย
ค่ะ นานแล้วค่ะ
สมัยวัยรุ่นแล้วมั้ง
<laughs> แต่สมัยก่อนถ้าเป็นโบราณจริงๆเลยนะคะ เขาจะใช้กาบมะพร้าว เอาไปเผา
อ๋อ
เอาไปเผาให้มันดำๆ แล้วก็จะเอาผงมันมาแช่น้ำ ก็จะเป็นขนมเปียกปูนสีดำ
อ๋อเหรอ
ค่ะ สมัยก่อน สมัยโบราณเลยนะคะ แต่สมัยนี้เขาใช้เป็นผงกันแล้ว
อ๋อ อืม
มันมีผงขาย ขนาดใบเตยยังมีผงเลย แต่แต่คุณนี้วันนี้คุณยายเอาใบเตยสดเลยนะคะ ไม่เอาผงแล้วค่ะ
อ๋อ มา มีอะไรมั่งครับ
ก็จะมีน้ำใบเตยนะคะ ใช้น้ำปูนใสปั่นนะคะ เก้าร้อย มิลลิลิตร นะ เก้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวทึกๆขูดนิดหน่อย เดี๋ยวคุณยายจะไปนึ่งนะคะ เอาไว้โรยหน้าหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีแป้งเท้ายายม่อมแบบผงนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยกรัม สามช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เท่ากับสามช้อนโต๊ะนะคะเกลือครึ่งช้อนชา
อืม
แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย ห้าสิบ ห้าสิบกรัมนะคะ สองช้อนโต๊ะอันนี้นะคะ
ครับ
อันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งร้อยสิบกรัม
อืม
เท่ากับประมาณหกช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ย หนึ่งร้อยสิบกรัมนะคะ
เท่านี้เลย
มีแค่นี้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณยายจะใส่ใส่วันนี้คุณยายไม่ไม่มีพิมพ์นะคะ คุณยายใส่ถ้วยถ้วยถ้วยตะไลอ่าคุณยายมีถ้วยอันนี้อยู่แล้วนะคะ
อ๋อ อืม
ไปค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะไปนึ่งมะพร้าวก่อนนะคะ
นึ่งมะพร้าวกันก่อนครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เปิดแก๊สกันเลยครับผม
ค่ะ นึ่งมะพร้าวให้ร้อนหน่อยๆนะคะ เวลาเรากินไม่หมดอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่บูดนะคะ ท่านผู้ชมมะพร้าวเนี่ย ถ้าเราไม่ไม่นึ่งเลย มะพร้าวเขายังไม่สุกเนี้ย เวลาเรากินไม่หมดเนี่ยมันก็จะบูดนะคะ ท่านผู้ชม นิดหน่อยพอเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมชอบเนื้อมะพร้าวเยอะ ท่านผู้ชมก็เอาเยอะๆเลยนะคะ วันนี้คุณยายเอาเอาหน่อยเดียวพอค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรานึ่งไว้ก่อน
สำหรับน้ำใบเตยเนี่ยคุณผู้ชมแม่เอาน้ำปูนใสนะครับไปปั่นกับใบเตยเลยเสร็จแล้วก็กรองมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็กรองมาแล้วเดี๋ยวเราผสมแป้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากรองอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชมไปหาซื้อได้ตามตลาดนะคะ ปูนที่กินหมากสีแดงๆนะคะ
อืม
วันนี้คุณยายหมดแล้วคุณยายก็เลยไม่ได้เอามาให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวหลังคุณยายจะเอามาให้ดูนะคะเราไปซื้อตามตลาดละถุงละสิบบาทปูนที่เขากินหมากนะคะ
อืม
แล้วเราก็เอามาละลายน้ำไว้ให้ ค้างคืนก็ได้ค่ะเพราะว่าน้ำข้างบนก็จะได้ใสปูนแดงก็จะไปนอนก้นเราก็ใช้น้ำใสๆเขานี่แหละค่ะแล้วมาปั่นพร้อมกับใบเตยเลยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ มะพร้าวใหญ่นึ่งพอแล้วนะคะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายปิดแก๊สแล้วค่ะ
นึ่งประมาณสามนาทีครับคุณผู้ชม
ค่ะนึ่งนึ่งแป๊บเดียวนะคะนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็จะคลุกเกลือหน่อยๆนะคะเพราะว่าคลุกตอนร้อนๆนี่เกลือเขาจะได้ละลายนะคะอันนี้เป็นเกลือชมพูนะคะเขาจะเค็มมากอืม คลุกไว้แบบนี้เลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรา เราเอาไว้โรยหน้าขนมนะคะท่านผู้ชมอืมแบบนี้เลยนะคะ
มะพร้าวเนี่ยมันต้องมีรสชาติเค็มๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวคุณยายเอาไว้นี่ก่อนค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปผสมแป้งกันนะคะ
อ๋อ
แป้งข้าวเจ้ายายใส่ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้แป้งเท้ายายม่อมนะคะนี่ ถ้าแต่เกิดท่านผู้ชมไม่มีแป้งเท้ายายม่อมก็ใช้แป้งมันได้นะคะเพราะว่า มันคล้ายๆกันนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเท้ายายม่อม ก็ใช้แป้งมันได้เลยค่ะน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ เกลือนะคะเดี๋ยวคุณยายจะเอาเกลือนิดหน่อยพอ กลัวคุณยายกลัวมันเค็มเพราะอันนี้เป็นเกลือชมพูเขาจะเค็มมาก
อืมใส่เพียงปลายช้อนเท่านั้นครับ
ค่ะ นิดเดียวพอค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวนะครับ คุณผู้ชมสังเกตของเจ้านี้นี่ละลายง่ายนะ
ค่ะ
ใครสนใจก็ดูใต้คลิปได้เลยครับ
ค่ะคุณยายก็จะ บีบมะพร้าวก่อนนะคะไอ้บีบไปน้ำตาลก่อนนะคะ กับแป้งให้ละลายก่อน นี่ค่ะ น้ำใบเตยน้ำปูนใสค่อยๆใส่ไปนะคะ
อืม
อันนี้น้ำใบเตยล้วนๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ขนมเปียกปูนครับผม
อันนี้ใบเตยสิบห้าใบนะคะท่านผู้ชม เราก็ล้างแล้วก็ตัดสั้นๆแล้วเราก็ไปปั่นเลยค่ะ
โอ้สิบห้าใบนี่ก็ข้นๆเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ
สีเขาจะได้สวยไงคะเราจะไม่ต้องใช้สีผสมอาหารเลยค่ะถ้าเราใช้ น้ำใบเตยล้วนๆนะคะ ค่อยๆใส่ไปค่ะ
ผมชอบวิธีทำแป้งของแม่นะครับ เวลาแม่ทำแป้งอะไรพวกเนี้ยเหมาะดี
ค่ะ
แม่จะค่อยๆใส่นะครับ
ค่อยๆใส่ค่อยๆบี้ไปค่ะ
เนี่ยน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย
ค่ะ
แต่ต้องใช้แบบเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ อืมใส่หมดเลยค่ะ
อืม ใส่ไปทั้งหมดแล้วครับ
นี่เราก็จะได้น้ำแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปกรองอีกรอบหนึ่งนะคะเวลาเราไปคนทีนี้แป้งเราก็จะเนียนเลยค่ะนี่
อืม
ค่ะ
กรองก็ใช้กระชอนนี่เลยนะ
ค่ะนี่
เผื่อมีเศษมีอะไรนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยเขาจะมีเศษน้ำตาลเศษใบเตยอะไรเงี้ยบางทีน้ำตาล ยังไม่หมดเศษแป้งอะไรนี่ไงเห็นไหมคะยังมีอยู่เลยค่ะนี่
อืม
เห็นไหมคะ
นี่ครับ เหมือนน้ำชาเขียวเลยนะ <laughs>
<laughs>
แม่เอาถุงมาแล้วครับ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่จะบีบใส่นี่แล้วแม่
ใช่ใช่เดี๋ยวยายกวนเสร็จแล้วยายจะใส่นี้แล้วก็จะบีบ
<laughs>
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะคุณยายจะทำไปทั่วนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ
อืม
ไปค่ะยายเปิดแก๊สแล้วนะคะ
เราเปิดแก๊สกันอีกรอบครับผม
ค่ะ ท่านผู้ชมต้องใช้ไฟอ่อนเลยนะคะเรากวนขนมอย่างนี้นะคะ นะคะ
อืม
ยายจะใส่ไปเลย
โอ้ โอ้โห เนี่ยเรากวนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนแบบแป้งเซ็ตตัวไปเลย
ใช่จนแป้งใสเลยนะคะท่านผู้ชมห้ามห้ามหยุดมือเลยนะคะถ้ากวนแป้งอะค่ะแล้วก็ใช้ไฟอ่อนมากเลยค่ะเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ก้น
ไฟก็ไฟแบบค่อนอ่อนเลยนะครับ
ค่ะค่ะใจเย็นๆนะคะกวนขนมเปียกปูน
ของทุกอย่างในช่องนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกระทะนี้นะครับตะหลิวนะครับตะหลิวไม้เนี่ย เตาแก๊สนะครับ หรือชามอะไรถ้วยตะไลนะครับ ที่ใช้ในช่องนะครับคุณผู้ชมดูใต้คลิปเลยครับผม ควันเริ่มขึ้นแล้วครับตอนร้อนมาแล้ว
ค่ะ อืม ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนเหนียวเหนียวยิ่งเหนียวเหนียวยิ่งต้องคนไวๆนะคะไม่งั้นไหม้ก้น
อืม
<laughs> ขนมแบบนี้ต้องใช้ความเร็วที่มือหน่อยนะคะ
นินจาครับเป็นนินจา
ใช่นี่คุณยายคุณยายอยากลองทำไอ้นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ
<laughs>
ขนมวัดช่อง
อ๋อลอดช่องเหรอ
ใช่กวนแบบนี้แหละแต่แต่เราไม่มีที่โรยแค่นั้นแหละ มันต้องมีที่ไอ้อย่างที่เป็นรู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 อ่ะ เอามาใส่แล้วแป้งก็จะหยดลงเป็น
อ๋อ
เส้นเส้นเส้น
ซื้อ
อยากทำ
ซื้อกินจบๆไป
<laughs> แต่เขา
<laughs> แต่อยากทำใช่ไหม
แต่อยากทำนะว่าเขาทำแบบไหนเดี๋ยวคุณยายจะลองทำดูก่อน ถ้าทำได้เมื่อไหร่แล้วจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ขนมจีนอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวไว้ยายทำได้เมื่อไหร่นะทำเส้นได้เมื่อไหร่เดี๋ยวยายมีที่โรยก่อนที่โรยเส้นขนมจีนก่อนนะคะขนมจีนแป้งสด
แม่ก็เคยทำมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่กับแม่คุณอ่ะ
ใช่ ใช่แต่มันไม่มีที่โรยเราไม่มีที่โรยไง
อ๋อ
เราต้องมีที่โรยถ้าไม่งั้นมันทำเป็นเส้นไม่ได้
ห้านาทีกว่าๆก็จะแบบ
อืมแป้งเริ่มข้นแล้วนะคะ
อืมเริ่มข้นไปเรื่อยๆเลยครับ
นี่ค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะอืม
เหมือนเป็นวุ้นๆเลยแม่
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขา พอเขาสุกแล้วเขาก็จะ ใส แต่ต้องให้มันแห้งก่อน
อืม ต้องใจเย็นๆครับคุณผู้ชมกวนไปเรื่อยๆ
ค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ
อืมเริ่มเซ็ตตัวมาแล้วนะคุณผู้ชม
นี่ค่ะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มใสๆขึ้นมาแล้ว น้ำปูนใส
หอมเลยเนาะ
อืมหอมเนี่ย
ขนมเปียกปูน
ค่ะ
ใบเตยครับ
หอมมากค่ะหอมตอนนี้หอมใบเตยกับหอมน้ำปูนใสนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะนี่
อืม ผมจับเวลาให้คุณผู้ชมนะครับประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง นาทีนี่แหละ
ค่ะนี่นะคะ
จะได้แบบนี้เลยนะครับความจริงก็ไม่นานมากเนาะ
นี่ ค่ะ นี่นะคะยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเทใส่นี่เลยค่ะ
เทใส่พิมพ์นี้เลยนะครับ ไม่ใช่พิมพ์แต่อันเนี้ย <laughs> ที่บีบเนี่ย
<laughs> ที่บีบค่ะ ที่บีบทำเองนะคะ
เนื้อมันจะอย่างเงี้ยเลยเนาะ
ค่ะ
อืม โอ้โห เป็นตุ่มเลยครับ
คุณยายเอายางมาไปไว้ไหนแล้ว <laughs> นี่ค่ะ นี่
เดี๋ยวเราจะบีบใส่นะครับ
ค่ะ ยายกลัวถ้วยไม่พอนะคะคุณยายก็เอามาใส่ถาดนี้อีก มันร้อนนะคะคุณยายขอเอาผ้าจับหน่อยนี่ค่ะ
ตัดหัวอย่างนี้เลยครับ
นะคะ
อืม วันนี้ใช้บีบอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
อืม
อื้อหือ ขนมเปียกปูนใบเตยครับ น่ากินมาก เหมือนจะมีคนมานะครับน่ะ แอบอยู่นั่นนะ นั่นไงมาแล้ว <laughs> ดูหัว หัวยุ่งเลยนะครับ พัตเตอร์ครับ
ผมตั้งก่อน
<laughs> วันนี้พัตเตอร์มาชิมด้วยแล้วครับ เราหยอดให้หมดเลยนะครับคุณผู้ชม กินข้าวด้วยนะครับ ถ้วยสองโหลนี่ใช้หมดเลยนะครับ พอดิบพอดีจริงๆ
ไม่หมดหรอกค่ะ <laughs> นี่อยู่บนนี้ <laughs> อยู่ข้างบนอีก
อ๋อ ถ้วยไม่พออยู่ดี
<laughs> มัน มันร้อนนะคะคุณยายก็เลยเอาผ้าห่อไว้
นี่คุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวก็มีมะพร้าวด้วยครับ
ค่ะนี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ถ้วยอื่นนะคะไม่เป็นไร
อืม เราต้องพักสักแป๊บหรือเปล่าแม่
ค่ะพักพักให้เย็นหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรา อีกแป๊บหนึ่งนะคะให้ให้เขาเย็นแล้วให้เขาเซตตัวเราก็จะได้แกะออกจากถ้วยได้ง่ายๆนะคะท่านผู้ชม
ระหว่างรอมาดูพัตเตอร์กินข้าวกันครับ เคี้ยวแงบแงบแงบเลยนะครับ หนูกินอะไรครับ
เบคอนครับ
อืม เบคอนจิ้มชีส พัตเตอร์กินข้าวหมดแล้วครับ <laughs>
โอ้ไม่เหลืออะไรเลยเหรอลูก โอ้โหทำไมกินเก่งขนาดนี้ไม่เหลืออะไรเลย
บ๊ายบาย เราก็พักให้เย็นไปสักพักแล้วครับ
ค่ะ ให้เขาเซตตัวนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะโรยมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ
กินคนละถ้วยสองถ้วยก็พอนะครับ <laughs>
ค่ะ นี่นะคะ
ขนมเปียกปูนครับคุณผู้ชมนี้น่ากินจริงแล้วโรยด้วยมะพร้าวอย่างนี้ด้วยนะครับโอ้
ค่ะ
สุดยอดครับ เนี่ยเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้ว ตามีของกินแล้ววันนี้
<laughs> ถ้าเกิดเราไม่โรยแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวคุณยายจะทำให้ดูนะคะถ้ามันเซตตัวแล้วเราก็จะแงะออกมาอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่เซตตัวเท่าไหร่นะคุณยายลองดู
น่าจะถ้วยถ้วยพวกนี้น่าจะเซ็ต
เซตตัวอันนี้ยังยังเพราะว่าเขายังนิ่มอยู่ เราก็ค่อยแคะออกนะคะค่อยแคะออกมากิน
อืม
นี่ค่ะ อันนี้ถ้วยใหญ่สามถ้วยเลยค่ะใส่มะพร้าวจุกๆไปเลยค่ะนี่
<laughs> นี่ครับคุณผู้ชมวิธีการทำขนมเปียกปูนนะครับสูตรของแม่แบบนี้นะครับ อันนี้แม่บอกว่าหวานน้อยด้วยนะ
ค่ะหวานน้อยค่ะ
อืม
ถ้าท่านผู้ชมชอบหวานเยอะก็เพิ่มน้ำตาลทรายไปได้นะคะ นี่คุณยายหวานน้อย ไม่อยากให้คนในบ้านกินหวานเยอะนะคะก็เลยคุณยายก็เลยเอาประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ
อืม เรียบร้อยเลยครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ขนมเปียกปูนใบเตยสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ
วันนี้ไม่ต้องใส่จานอะไรกันแล้วครับ
นะคะนี่เราค่อยๆแซะออกเนี่ยเขาก็จะออกเป็นถ้วยแบบนี้เลยนะคะ นี่
อ๋อ
นี่ค่ะ
อ๋อ
นี่นี่นะคะมาเดี๋ยวคุณยายจะชิมก่อนนะคะ
อืม
อือหือ
เป็นไงครับ
นุ่มแล้วก็หอม หอมใบเตยกับ น้ำปูนใสนะคะโดดขึ้นมาเลยค่ะนะถ้าถ้าขนมเป็นขนมเปียกปูนจะต้องได้กลิ่นนี้เลยนะคะนี่ค่ะ
อืม
แล้วมะพร้าวเราก็จะออกเค็มนิดๆหวานหน่อยๆโอ้โหอร่อยมากเลยค่ะเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้ได้กินของหวานชื่นใจนะครับนี่
อือ
สีสันก็ใบเตยอะครับคุณผู้ชมสีธรรมชาติเลยนะเนี่ย
ค่ะ อร่อยมาก
มาผมชิมบ้างครับ
อร่อยมาก
ผมชิมสักอันหนึ่งก็พอแล้วนะครับ พอใจละ
ถ้าเกิดเนี่ย มันจะแซะออกง่ายค่ะเนี่ยนี่
ผมผมยังไม่ ไม่ค่อยกินของหวานเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้สูตรหวานน้อยนะคุณผู้ชม อะไรที่เราทำกินเองเนี่ย เรา
ค่ะ
กำหนดได้
เราเอาหวานนิดเดียวพอ
อืม หอมใบเตย
ใช่ใช่ค่ะ
ใบเตยจะนำโดดมาเลย
แล้วก็น้ำปูนใส ถ้าเป็นขนมเปียกปูนเขาจะมีกลิ่นแบบนี้เลย กลิ่นนี้เลย
อืม
กลิ่นน้ำปูนใสเลย
อืม
วันนี้
ฉ่ำปากมากเลยครับ
ใช้ช้อนตักกันเลยค่ะ อืม
อืม
อร่อย อันนี้หวานน้อยนะ
อืม
เนื้อหวานพอดีพอดี
เนี่ยผมว่ากำลังงามละ ปกตินี่กินขนมเปียกปูนนี่จะหวานกว่านี้เยอะมาก
ค่ะ
อืม
อร่อยมาก
ความจริงทำไม่ได้ยากนะเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่กวนอยู่ไม่เกินสิบห้านาทีครับ ตั้งแต่เปิดแก๊สเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ได้ขนมแบบหวานฉ่ำอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ เรากวนไปเรื่อยๆจนฝาเขาจะแห้งอะไรค่ะ อร่อยมาก
<laughs> ลองไปทำกันดูครับคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ
นี่พัตเตอร์เขาไปโรงเรียนแล้วนะ ผมเพิ่งไปส่งมา
ค่ะ
ระหว่างรอให้เขาเย็นนะครับ
ค่ะ
โอ้ย อร่อยอะ
หอมหอมหวานหวาน
เดี๋ยว เดี๋ยวขออีกสักถ้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่า
<laughs>
รอกินข้าวเสร็จก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันอีกหนึ่งถ้วย แต่คุณยายพอแล้วค่ะ วันนี้คุณยายสองถ้วยแล้วค่ะ
หมดโควต้า
ค่ะ หมดโควต้าแล้วค่ะ
<laughs>
วันนี้ไม่ต้องกินของหวานแล้วนะคะ
ลองไปทำกันดูครับคุณผู้ชม สูตรทำไม่ได้ยาก
ค่ะ
ใส่แป้งใส่แป้งเท้า
นิดเดียว มีแป้งเท้ากับแป้งข้าวเจ้าเองค่ะ
อืมแล้วก็จะได้เซ็ตตัวอย่างนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมลูกกับยายกับลูกนะคะ วันนี้ขนมเปียกปูนแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
อืม สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับ เป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากสนับสนุนช่องนี้ขึ้นไปอีกนะครับ กด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ
ขนมเปียกปูน จริงๆผมไม่ได้กินนานนานมากแล้วแม่
นะ
บอกตรงเลย
เดี๋ยวถ้าแม่ว่าถ้ากวนให้กวนอีกน้อยหนึ่งอะโหแจ่มเลย วันนี้คุณยายไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
เหรอ
การกวนของตัวเองนะคะ
งั้นก็สักยี่สิบนาทีเหรอ
ใช่ ให้แห้งกว่านี้นิดนึง
อ๋อ
มันจะร่อนมากเลยค่ะท่านผู้ชม